ผมคิดว่าจริงๆนะผมในฐานะนักวิชาการนะขออนุญาตพูดตรงๆก็คือระบบการบริหารจัดการน้ำเราเนี่ยยังไม่ทันสมัยยังยังผมคิดว่าจะต้องมีการพัฒนา
ครับ
แล้วจริงๆแล้วประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยระบบของท่อของการน้ำดิบที่เอามาใช้กับเรื่องของอุปโภคบริโภคเนี่ยจะต้องแยกส่วน
อือฮึ
เผลอๆเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะอาจจะต้องมีองค์กรหนึ่งองค์กรจัดสรรน้ำที่หมายความว่าอาจจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ เหมือนกับการไฟฟ้าก็มี
ครับ
บริษัทสายส่งน้ำ
นะฮะ
มีผลิตผลิตผลิตไฟฟ้าแล้วก็ส่งไฟฟ้า ในอนาคตเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีบริษัทที่หมายความว่าหาน้ำให้กับบริษัทกับองค์กรที่ผลิตประปา
อือฮึ ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ระบบชลประทาน ระบบเกษตรกรรมกับระบบอุปโภคบริโภคเนี่ยเชื่อมเป็นอันเดียวกัน
อืม
เวลาเขาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยแย่งกันนะเน้นในอนาคตเนี่ยหน่วยงานที่ผลิตอุปโภคบริโภคเนี่ยจำเป็นจะต้องมีแหล่งน้ำของตัวเอง
อือฮึ อืมจัดสรรน้ำกันตั้งแต่แรกเลย
นะครับ ใช่ครับแล้วก็หมายความว่าแยกกันเลยครับ
ถ้าอุปโภคบริโภคในเขตเมืองถ้าคุณใช้กันโดยที่ไม่ได้คิดจะ ลดหรือประหยัดหรืออะไรทำนองนี้ทั้งหมดแล้วก็คือก็คือหมด
ใช่ครับ
อันนั้นอีกส่วนหนึ่งของภาคเกษตรเขาใช้ของเขาไปถ้าเขาใช้เขาระมัดระวังเขาปลูกพืชใช้น้ำน้อยเขาก็มีใช้ต่อไปไม่ต้องใช้แบบเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับตอนตอนนี้คือระบบเราเนี่ยผสมกันหมดเลย
ครับ
สมมติว่าเราปล่อยน้ำจากเขื่อนมานะฮะ
อือฮึ
จะปล่อยมาให้กับการประปาภูมิภาคหรือการประปานครหลวง
ครับ
มันต้องผ่านแม่น้ำ
ฮะ
หรือผ่านคลองชลประทานตอนนี้วิธีการ
ครับ
เราต้องเอาทหารเฝ้าหรือเอาหน่วยราชการเฝ้า
อ่าฮะ ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยน้ำไม่ถึงหน่วยงานที่ผลิตน้ำประปา
อืม
เพราะว่าชาวนาก็ใช้ท่อเนี้ย
ครับ
คือท่อเดียวกัน ในอนาคตอาจจะต้องมีการแยกท่อ
อืม
นะครับซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขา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 ถือว่าตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นเสถียรภาพของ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 ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเพราะว่าถ้าน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยเสียหายเนี่ยมันไม่ใช่กระทบต่อเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ของคนในเมืองเท่านั้นเอง
อืม ครับ อืม
มันมันมันกระทบต่อภาพลักษณ์
อืม
ของประเทศที่เป็นประเทศท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกอย่างประเทศไทย
ครับ
ซึ่งอันนี้มันมันมันผลกระทบผมคิดว่ารุนแรงมากกว่า
อืม
มากกว่ามากกว่ากระทบต่อการเกษตร
อืม